สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักสุดๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวชิต ชาแนล นะครับพี่น้อง นี่ผมจะพาพี่น้องมาเดินตลาด ตลาดน้อยอยู่ที่อยู่ในวัดหลวงพ่อโตครับ วัดบางพลีใหญ่ครับพี่น้อง ตลาด ขายทุกอย่างครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องไปเบิ่งเลย มาเอาพอร้านขาย ปลาครับปลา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 นิ่นครับ ปลานิ่นปลาสลิดครับพี่น้อง สมุทรปราการขึ้นชื่ออยู่แล้วครับปลานิ่นปลาสลิดครับพี่น้อง มีมักปลาแห้งก็มีครับปลาแห้งปลา ปลาคอปลาช่อนครับพี่น้อง
รับอะไรดีจ้า ปลาย่างปลากดแม่น้ำ มีปลากดแม่น้ำมีปลากดปลาย่างครับ ปลาสร้อยปลาช่อนปลากดแล้ว
ปลาทูแม่กลองร้อยเดียวครับสามตัวสี่ตัวเลือกได้เลยนะครับปลามาใหม่ๆเลยจ้า
ปลาฉลาดปลาทูนึ่งปลาทูเหลืองมีนะจ๊ะ
นี่ครับ
อ่าเป็นปลาอะไรถามได้นะจ๊ะ
ปลา ถุงละร้อยครับพี่น้องถุงละร้อยถุงละร้อยถุงใหญ่ครับ
ร้อยเดียว
ถุงใหญ่
ปลากด
แม่อยู่บ้านแม่
อันนี้เป็นปลากดแม่น้ำ
คือ ตะกรวดเลยครับ
อันนี้ปลากดแท้
อันอันนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้มาละร้อยหกสิบสองไม้ได้สามร้อยครับ
ปลาทูร้อยเดียวครับ มีไซส์สามตัวมีไซส์สี่ตัวร้อยเดียวจ้าสแกนจ่ายได้นะเข้ามาดูก่อนได้
ปลาทูกับนี่ครับพี่น้องปลาทู
ใช่นี่ปลาทูแท้นะครับปลาทูแม่กลองเข้ามาดูก่อนได้ครับพี่
นะจ๊ะเนื้อนิ่มๆเลย กดดูเนื้อได้เลยครับเนื้อนิ่มปลาเพิ่งมาเมื่อเช้าเลย ร้อยเดียวทุกแพ็คเลยสามตัวก็ร้อยเดียวสี่ตัวก็ร้อยเดียวจ้ะ
เนื้อมันมัน
พี่ลองกดดูเนื้อได้เนื้อนิ่มเนื้อนิ่มแล้วก็เนื้อมัน
ส่วนมากที่มีเป็นปลาครับปลาแห้งครับพี่น้องปลาแห้ง มีแต่ปลาแห้งหลายครับหลายอย่าง มีปลาตองครับปลาตองปลาตองแห้งปลาตองตายครับ ราคาก็ตามป้ายแล้วครับพี่น้อง ตามป้ายเลย อยู่ใน อยู่ในวัดหลวงพ่อโตครับพี่น้อง ไปต่อเลยนะครับพี่น้อง ส่วนมากปลาหลายครับพี่น้องปลาแห้งปลานี่หลาย ขึ้นชื่อเรื่องขึ้นชื่อครับสมุทรปราการครับปลานิ่นปลา สลิดครับพี่น้อง ราคาก็ตามป้ายครับพี่น้อง
แม่เป็นไร แม่ แม่เป็นไรตัวใหญ่ๆไม่เอา
ฮะ พอแล้วแค่นี้พอแล้วไปกินตัวใหญ่ๆมากเปลือง เอาอันนี้ก็เอาไป
ทำไมไม่เอาตัวใหญ่
พอแล้วสองขานี่ก็สวยแล้วลูก
มีสองฝั่งครับพี่น้องฝั่งนี้ก็มีปลาปลาครับ
ร้อยเดียว ปลาดุกปลาช่อนปลาสลิดจ้า
ร้อยเดียว มีเป็นขายในวัดหลวงพ่อโตครับพี่น้อง ครับครับกองละร้อยครับพี่น้อง สองร้อย
ปลาไหมคะกองละร้อยเลยจ้า
ราคากับตามป้ายครับพี่น้องราคาตามป้ายเลย ตามไซส์ครับไซส์น้อยไซส์น้อยไซส์ใหญ่ครับ ไปต่อเลยครับพี่น้อง แล้วก็ เด็กน้อยนักเรียนครับเรียนดนตรีเพื่อการศึกษาครับพี่น้อง
มันก็มีมา
ครับพี่น้อง ไหน ม่วงน้ำปลาหวานครับพี่น้อง มีคนกระชีหลายแน่นะครับพี่น้องเป็นวันหยุดครับพี่น้อง วันหยุดวันพระครับ ตลาด
ไม่จ่าย
วัดหลวงพ่อโตครับพี่น้อง บางที่
น้ำเยอะไหมป่ะ
ม่วงครับ นั่นก็เป็นขายเสื้อผ้าครับพี่น้อง มันบ่มีบ่แม่นมีแต่อาหารครับพี่น้องมีพวก กระเป๋าเข็มขัดก็มีครับ เสื้อผ้าของเล่นนิดหน่อยครับพี่น้อง อันนี้คือตลาดในวัดหลวงพ่อโตนะครับ
အဲ့ဒီမွေယူပြန်ပို့လိုက်ပြီ။
นี่ครับ มีทุกอย่างครับเสื้อผ้าครับ ร้านขายกับข้าวมีครับขายหิวของ ครับพี่น้องนี่คือ ตลาดในวัดหลวงพ่อโตนะครับ มี มีให้เลือกหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็น กับข้าวกับปลาครับ เสื้อผ้าหน้าแพรครับพี่น้อง เครื่องหลอกเครื่องประดับครับมีหมดครับ แล้วก็สิมีพระก็มีครับพระ เช่าพระก็มีครับครับ
แม่ติงเยอะ
လို့ရတယ်အဲ့ဒီမှာတအားပဲ
แม่เลยจ้า
เลยสองชุดนะอาสาธุอารับไปก่อน สาธุขอให้รวยขอให้รวย อ่านนอีกหนึ่งชุดอารับไปด้วยเลยสาธุขอให้รวยขอให้รวยใส่ตู้เลยครับ
ครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ ช่อง YouTube บ่าวชิด ชาแนล ได้เด้อครับพี่น้อง
ของคุณพ่ออีกสองกองนี้สามร้อยยี่สิบบาท
ฝาก ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ
รับไปด้วยครับให้รวยให้รวย
ที่ท่านหยุดเบิ่งขอเบิ่งคลิปให้เด้อครับพี่
อุ้ยหลวงพ่อโหลดหลวงพ่อโหลดลูกเอาถุงไปด้วยลูกถุงไปด้วย
เบิ่ง โฆษณาให้เด้อครับพี่น้อง
จะได้ใส่ถุงลูกจะได้ใส่ถุงอ่าสาธุขอให้รวยขอให้รวย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
อย่าเจ็บอย่าป่วยรวยรวยเฮงเฮงตลอดปี ตลอดไปและก็ตลอดกาลและนาน ทำธุรกิจการค้างานพาณิชย์
ฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ให้สูงสัมฤทธิ์สมหมายดังใจฝัน